เหนื่อยไหมเด็ก admission
อีกฮึบเดียวพี่เพื่ออนาคต
ถ้าเพื่ออนาคตจริงๆมันไม่ฮึบเดียวนะสิ ลองคิดดูนะวันนี้คุณกำลังแข่งกันเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งถ้าโชคดีเข้าไปได้ คุณก็ต้องแข่งกันเรียนเพื่อที่จะมีทรานสคริปต์สวยๆเอาไปสมัครงาน แล้วอย่าคิดว่าพอได้งานแล้วจะจบนะ เพราะคุณยังต้องแข่งกันเติบโต แข่งกันก้าวหน้า <laughs> เพื่ออนาคต การแข่งขันน่ะมันไม่มีวันจบหรอก คำถามก็คือถ้าต้องแข่งกันจริงๆแล้วก็ทำไมไม่เลือกแข่งในเกมที่คุณถนัด ลองถามตัวเองดูสิว่าคุณชอบอะไร
ชอบกินได้ป่ะพี่
ถ้าชอบกิน ไม่แน่อาหารอาจจะเป็นความสำเร็จของคุณก็ได้ ยิ่งตอนนี้กระแสอาหารเพื่อสุขภาพมาแรงขึ้นเรื่อยๆโอกาสเติบโตยังมีอีกเพียบ
แล้วคนที่รักสวยรักงามอย่างหนูอะ
ผู้หญิงทั้งโลกก็เหมือนหนูนั่นแหละอยากสวยด้วยกันทั้งนั้นจะแพงแค่ไหนก็ยอมจ่าย
ยังไงผมก็จะเรียนหมอ
นั่นก็ดีนะครับ แต่รู้ไหมว่าภูมิปัญญาแพทย์ตะวันออกกำลังได้รับการยอมรับจากทั้งโลกแต่ยังขาดแคลนบุคลากรที่รู้จริงอีกมาก เปิดโอกาสใหม่ให้ตัวตนของคุณปริญญาตรีการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพปริญญาตรีบูรณาการสุขภาพและความงาม ปริญญาตรีการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต